รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สิบ สาเหตุหลักๆที่ทำให้พนักงานเบื่อ จนต้องลาออกจากงาน สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการสื่อสารข่าวสารที่เป็นประโยชน์ ผ่านทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel เช่นเคยเช่นเดิม และผ่านทางช่อง YouTube ปัญหาของคนทำงาน เอช อาร์ เรามาทำการอัปเดตสาระความรู้วันนี้ ประจำวันศุกร์ ที่ สอง ธันวาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับ หรือวันเริ่มต้นเดือนสุดท้ายของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่ท่านจะติดตามรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดติดตาม กด Subscribe และหากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ มาดู สิบ สาเหตุหลักที่ทำให้พนักงานเบื่อ จนต้องตัดสินใจลาออกจากงานไปทำงานที่ใหม่ มาดูสาเหตุกันนะครับ สาเหตุที่หนึ่ง เงินเดือนน้อย ข้อนี้น่าจะเป็นเหตุผลอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ เพราะปัจจัยเรื่องเงินเงินทองทอง เป็นสิ่งที่หนีกันไม่พ้นจริงๆ อาจจะเป็นปัจจัยหรือสาเหตุหลักๆของคนส่วนใหญ่ ที่อยากลาออกจากงานด้วยเช่นกัน เพราะทุกคนเมื่อต้องทำงานต่างก็หวังเงินเดือนสูงๆกันทั้งนั้นแหละนะครับ หากทำงานหนักแล้วได้เงินเดือนน้อย กี่ปีกี่ปี ก็ไม่ยอมขึ้นเงินเดือนให้สักที เป็นใครก็คงไม่อยู่หรอกนะครับ สาเหตุที่สอง เบื่อการเดินทาง บางคนต้องตื่นตั้งแต่เช้ามืด เพื่อเดินทางไปทำงาน กว่าจะถึงที่ทำงาน ยิ่งในกรุงเทพมหานครด้วย รถก็ติด ต้องเผื่อเวลาเดินทางไปหลายๆชั่วโมง เลิกงานกว่าจะถึงบ้านก็ดึกๆ ทั้งที่เข้างาน แปดโมงเช้าเลิกงาน ห้าโมงเย็น หรือ หกโมงเย็นก็ตาม ข้อนี้นับว่าเป็นอีกสาเหตุหนึ่ง สาเหตุที่สาม เบื่อเพื่อนร่วมงาน เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ เหนื่อยกับงานยังพอทน แต่เหนื่อยกับคนไม่รู้จะทนไปทำไม การทำงานที่ต้องอยู่กับคนหมู่มาก ต่างคนก็ต่างนิสัยมาจากคนละพ่อคนละแม่ ซึ่งส่วนนี้หลายคนคงเจอมากับตัวเองบ้างแล้ว และคงเป็นอะไรที่น่าเบื่อเอามากๆ โดยเฉพาะกับเพื่อนร่วมงานบางคนที่ไร้ซึ่งความรับผิดชอบนั่นเอง ชอบทำตัวเด่น ดีแต่พูด โชว์พาว ชอบทิ้งงาน ให้เราทำงานอยู่เรื่อยๆ สาเหตุที่สี่ เบื่อเจ้านาย บางทีการได้ทำงานในสิ่งที่เราชอบ และมีความถนัดนั้นนับว่าเป็นเรื่องที่ดีเลย แต่ถ้าต้องเจอกับเจ้านายหรือหัวหน้างานที่เฮงซวย งี่เง่า ไร้เหตุผล เอาแต่ใจตัวเอง แถมชอบโยนงานมาให้เราบ่อยๆ ด้วยแล้วนั้น ก็คงเหมือนกับคำพูดที่ว่า สั่งงานเยอะไม่เคยกลัว สั่งงานมั่วๆ กลัวชิหายนั่นเอง สาเหตุที่ห้า เหนื่อยและเครียด นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่เกิดขึ้นกับทุกคน ก็เพราะต้องเร่งส่งงาน เราทำงานให้ทันตามเวลาที่เขากำหนด ซึ่งในบางครั้งเราอาจจะต้องอยู่ที่ทำงานต่อให้เสร็จก่อน แล้วต้องแยกย้ายกลับบ้านดึกๆดื่นๆ และเป็นแบบนี้จะส่งผลให้เรามีความรู้สึกเหนื่อยและเครียดตามไปด้วยนั่นเอง สาเหตุที่หก ไม่ขึ้นตำแหน่งให้ตัน ทำงานมาก็หลายปี แต่ตำแหน่งหน้าที่ก็ยังเท่าเดิม เคยได้ยินคำเหล่านี้ไหมครับ ตำแหน่งตันดูแล้วไม่มีทางขยับ ตำแหน่งขึ้นแน่ๆ ซึ่งตรงส่วนนี้เองที่หลายๆคนอาจรู้สึกไม่อยากทำงานต่อแล้ว ทำไปก็ไม่ได้อะไร หรือไม่มีอะไรดีขึ้น ไม่ก้าวหน้าเลย และสิ่งนี้ก็เป็นอะไรที่ทำให้เราไม่มีแรงจูงใจในการทำงานเป็นอย่างมาก เลยทำให้รู้สึกเบื่อหน่ายนั่นเอง สาเหตุที่เจ็ด สภาพแวดล้อมภายในองค์กรไม่ดี สังคมในการทำงานแบบแบ่งกลุ่ม แบ่งพรรค แบ่งฝ่าย แบ่งพวก สังคมแห่งการแบ่งพรรคพวก สภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความอึดอัดใจ ไม่เจริญหู ไม่เจริญตา ไม่น่าทำงาน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้อยากลาออกเช่นกัน สาเหตุที่แปด เบื่อตำแหน่งหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ พนักงานทุกคนต่างก็มีหน้าที่ ต่างก็มีความรับผิดชอบตามตำแหน่งงาน หรือตามแผนกที่ตัวเองสังกัดอยู่ ซึ่งบางทีงานที่ทำอยู่อาจเป็นงานที่เราไม่ถนัดไม่ชอบ เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เรารู้สึกเบื่องานนั่นเอง สาเหตุที่เก้า อยากเป็นนายตัวเองมีหลายคนที่ไม่เอาแล้วกับการเป็นลูกน้องคนอื่น อยากออกมาเป็นนายตัวเอง แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี แค่วันนี้รู้สึกว่าเหนื่อยกับการที่เคยทำตามคำสั่งคนอื่นตลอดเวลา เลยอยากลาออกมาก่อน แต่คุณรู้หรือไม่ว่าการทำธุรกิจของตัวเองนั้น มันเหนื่อยและเครียดกว่าทำงานเป็นพนักงานประจำอีก และสาเหตุที่สิบสาเหตุสุดท้าย อยากมีอิสระในชีวิต การที่เราทำงานประจำอยู่นั้น สิ่งหนึ่งที่เราไม่สามารถทำได้ก็คือ ความเป็นอิสระ เพราะหน้าที่ของลูกจ้าง คือต้องคอยทำตามหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบ และต้องคอยรับคำสั่งจากหัวหน้างานอีกด้วย ซึ่งหลายคนก็อยากมีชีวิตที่อิสระ เลยจำเป็นจะต้องลาออกจากงาน เพื่อมาทำฟรีแลนซ์ เพื่อให้ความเป็นอิสระแก่ตนเองนั่นเอง หวังว่าสิบสาเหตุนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ และท่านน่าจะเอาไปสอนกับพนักงานของท่านได้เป็นอย่างดี หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมท่านฟัง หากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งต่อได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม